เขาใส่หลัง
เหรียญ
เขาเหลืออยู่สี่ห้าคน
หลวงพ่อจงวัด หน้าต่างนอก อันนี้เขาเรียกว่าเหรียญเสมา จะมี ภาษาที่จะอ่านได้ก็คือนี่หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก กับอีกด้านหนึ่งก็ บอกปีพ.ศ. 2485 นอกนั้นก็เป็นภาษาขอม ตรงกลางเป็น ยัน นี่ลักษณะของเหรียญเป็น โลหะ เขาเรียกว่าเนื้อทองเหลืองหรือเปล่าคะอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าเนื้อทองเหลืองหรือเปล่าคะ
ฝาบาท
อ๋อเขาเรียกเนื้อฝาบาท นี่เหรียญที่หนึ่งเหรียญที่สอง เป็นเหรียญ หลวงปู่แหวนนี่ เรียกว่าเนื้ออะไรนะคะหลวงปู่แหวนเนี่ย
แหวนเนื้อทองแดง
เป็นเนื้อทองแดง ด้านหลัง เป็นแบบนี้ ก็เหรียญหลวงปู่แหวนอีกเหรียญหนึ่ง อันนี้ ด้านหน้า ด้านหลัง เหรียญสุดท้าย คือ ท่านเจ้าคุณนรรัตน์ เหรียญนี้ คมชัด สวย เนื้อทองแดง เนื้อ ทองแดงจะต่างกับเนื้อฝาบาท ฝาบาทมันจะเป็นสีออกเหลืองบาทพระ ทำจาก มีส่วนผสมของ ทองเหลือง เนื้อฝาบาทลักษณะอย่างนี้